สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เนาะครับเนาะ ผมก็อยู่ที่วัดปู่เฒ่าครับผมหรือว่าปู่ฝันแม่นเนาะครับเนาะก็มาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ และมี เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะครับเนาะ
อืม
ทำบุญพันผมมากครับผมมาให้ปู่ฝันแม่นหรือว่าปู่เฒ่าครับผม คุณสมฤดีนันตาเนาะครับผมเนาะ นี่ครับผมสี่ร้อยบาทครับผม กะมื้อนี้เนาะครับผม จะนำเงินมาให้ปู่ครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยครับเด้อ
โอ้
เอฟ ซีทางช่องครับผม
ขอให้ได้บุญกุศล
ครับผมปู่
อ่าจะรับพ่อน้ำปูเนาะ
สาธุปู่สาธุ
อืมสาธุเพิ่นถวายเลยเด้อ
สาธุ ครับผมปู่ครับ
แล้วก็ปูนี่สีซอยต่อนี่สีพื้นท้ายของน้ำ
ครับผม
โถส้วม
ห้องน้ำเดาปูห้องน้ำปู
นี่ของน้ำไหนเนี่ยมันใช้ตัวเลยข้างใน
อ๋อห้องน้ำปูก็เดี๋ยวเหรอครับผม
ได้ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นละ
ครับผมปู
ยังทุบข้างใน
อ๋อ
ทุบใส่โถส้วมกับปิดกระเบื้องอะนะ
ครับผมปูครับ
ใส่โถส้วมกับปิดกระเบื้อง ถ้าปิดกระเบื้องนี่งามไหมเนาะไปนี่เนาะ
ครับผม งามแบบปูครับ ผมงามแบบครับผม
ครับ ซื้อสีมาตัดเนี่ยนะ
ครับผมครับ
ซื้อสีมาตัดให้มันงาม
ครับผมปูครับ
นั่นละ มันก็จะเริ่มเป็นอะไรเนาะ
นี่นะครับเนาะ เอพี่ทั้งช่องโอนเงินมาปูกับมามาเทศทองน้ำครับผมนี่
ซ้ำนี่ก็เบิด เออ นั่นละ
นี่ครับผม
มาซอยปูง่ายๆปูเป็นหนีเขาหลายอันนี้ก็หมดอะไร หมดสองหมื่นเจ็ดอะไรทำนี่ก็ได้
นั่นมาปู
เออ สองหมื่นเจ็ดจะเป็นหนีเขาอยู่กับบ่หลายแต่วะนี่หน่อยๆแต่ว่างวดนี้นะมันเรียกเขาสิเขาแล้วเขาก็จะมีความหวังเนาะ
ครับผม มันบปู เขาบอกว่าที่เราที่เราปูให้สองเจ็ดเออ
อัน
สองห้าสอง
สองหาสองเก้าหาเก้าปีบ่ถือ
กับสองเก้า ครับผมปู
ตามจริงหมู่เก่าให้เกิดพ่อมานี่
ครับ
มันก็ต้องเป็นให้เกิดพ่อมามันก็ต้องเป็นสองเจ็ดแต่เขาตีบ่เป็นนั่นแล้ว
ครับผม
เขาตีว่าพระก็เป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะ
ครับผมปูครับ
เกิดคู่หนึ่งก็มีสองอันไม่ว่า
ครับผม
แล้วเขาตีบ่เป็น มีแม่กลมผู้เดียวเราตีได้ผู้เดียวเราตีทองเกต
อืม ครับผมปู
โอ้ยบอกให้เราฟังเราตีผู้เดียวเป็นแม่กลมเออ
<laughs> เรื่องวันนี้เดี๋ยวปูมันจะฟันเป็นคนนี้
อะไร เมื่อนี้ปู่ฝันว่า
ครับผม
ไถหน้า
ไถหน้า
ไถหน้านี่แม่ควายยางกรผัดอันนี้พ่น
ครับผมปู
อันนี้พ่นนี่น้ำสาง
ครับ
พ่นก็น้ำสางนะปูไถหน้าไปเลาะขางมันควายล่ม
อ๋อ
ควายมันตามต่อนะ
ครับผม
ไถไถมันตามต่อ
ครับผมปู
ไถตามต่อแล้วควายล่มหมูที่พี่อยู่ปูเลยตีเป็นว่า พระเป็นเจ็ดเป็นแปดปูเลยตีว่าพระเนี่ยแปดควายก็เป็นสี่มันล่มก็เป็นศูนย์
ครับ
แปดสี่ศูนย์
<laughs> แม่นมาปู
แปดสี่หนึ่งเออ
แม่นบ่
แปดสี่ศูนย์แปดสี่หนึ่งปูตีเลขบนน่ะฝันที่แรกมันเป็นเลขบนนะ
แม่นบ่ปู
ส่วนมาก
อ๋อ
ส่วนมากไม่จะเป็นเลขบนฝันเนี่ย
ครับผม
แปดสี่ศูนย์แปดสี่หนึ่งอ่ะแต่แต่ว่า
เนี่ย
ปูให้เล่นแบบนี้เลย
ครับ
ให้เล่นสี่แปดแปดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แบบนี้นะปูให้เล่นแบบนี้เลย
อ๋อ ครับผมปู
หนึ่งแปดแปดหนึ่งแบบนี้นะ
อ๋อ มีตัวเดียวกับปู
ปู ปูให้เล่นแบบนี้
บนตัวเดียวกับปู
แปด
แปด
แปดสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปด สี่หนึ่งครับผมปู
เออแต่ปู่ให้เล่นสี่แปดแปดสี่
ครับผมครับ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์แบบนี้ปู่ให้เล่นแบบนี้เลย
อ๋อครับผมปูครับได้ครับผม
แต่มันสิพลาดยาก
ครับผมปูครับ
เฮาอย่าประมาท
ครับผมปู
เฮาอย่าประมาทส่วนเลขล่าง
ครับผมลางครับผมปู
ส่วนส่วนเลขล่างปู่ฝันว่า ปิงมาจับนี่แม่ ปิงมาจับขาปูนะ
ปิงไม่จับขาจิปู
เออ ปูแล้วสีมัน ห้าเจ็ดห้าแปด
ปิงจับขา
ปิงปิงจับขานี่
อ๋อครับผม
ปูสิ แปลว่าคือหมู
มันบปู
ปิงกับแปดพักกับเจ็ดกับแปด เออ
ห้าเจ็ดห้าแปด
มันห้าเจ็ดห้าแปดปูตีไปหน่อยเออแต่ปูมั่นใจว่ามันจะเป็นห้าแปดนะ
<laughs> ครับผมปู ครับผมเพราะว่าส่วนมากคนปิงจับขานะปูเนาะจะเป็นห้าแปดปู
เออปิง ปิงจับอันนี้มันจะเป็นห้าแปด
ครับผมจะ ห้าเจ็ดห้าแปดที่ปูลาง
เขียนไว้ นั่นน่ะ
ห้า
ห้าเจ็ด
เจ็ด
ห้าแปด แต่วงวงกลมห้าแปดวงกลมไหม
ห้า เห็นไหมปูวงกลมห้าแปดเลย
เออ เนี่ยแต่ว่า แต่ว่าห้องบ่ให้ประมาทเลย
ครับผมปู
บ่ให้ประมาทมันเป็นได้ระหว่าง แปดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เป็นได้เลย
อ๋อ
แปดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เป็นได้เลย
ครับผมปู ครับ
เป็นได้เพราะว่าขานี่มันก็เป็นเลขหนึ่งกันนะ
ครับผม ครับผมส่วนมากส่วนมากปิงจับขาปู
นั่นแหละ อืม
มันจะเป็นห้าแปดนะปูเนาะผมว่า
แต่ว่าปูมันใจว่าหาแปดนี่นะ
ครับผมปู
หาแปด
เสียดายนะปูกันแล้วนะปูเนาะโอ้เสียดาย
เออเสียดายงดเสียดายโอ้ยแปลบ่ถูกกับคนมีแม่กลมผู้เดียวแปลสองเจ็ดผู้เดียว
ครับผม ครับผม
แปลสองเจ็ดผู้เดียวก็บ่บอกหมูไปซื้อเอาผู้เดียวเราโอ้ยที่ได้มันเนาะ
<laughs> เออ
นี่ล่ะแบบ
นี่ครับผมนี่
เบิ่งไอ้ ท้ายของน้ำให้ปูแน่แล้วก็อันให้เขาซอยปูเฮ็ดบุญแน่นี่
ครับผมครับ ครับผมปูครับ
ซอยปูเฮ็ดบุญแน่ปู
นี่นะครับเนาะ
มีอยู่คนอยู่สี่พันห้าพันนี่โอ้ย
บนก็มีแปดสี่ศูนย์แปดสี่หนึ่งล่างก็มีหาเจ็ดหาแปดครับผม
อืม
เน้นหาแปดครับผมเนาะนี่ครับผมเลขปู
อืม
แล้วกันนี้ครับผมเลขบัญชีปูครับผม ศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสองเก้าหนึ่งหกเจ็ดสามเก้าหนึ่งนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
ธนาคารธกสครับผมพระสนองทัศนิตนะครับผมเนาะ
พักสนิทเออ
นี่ครับผม
ปูให้ซอยปู
แคปหน้าจอครับผมนี่
เนาะ
นี่ครับผมเนาะตามนี้ครับผม
ทำบุญปูกำลังเฮ็ดอยู่แล้วของน้ำกันเนาะ
มันมาปู
เออกำลังเฮ็ดอยู่ไอ้มือมือเขาแล้วบุญทุกคนเขาจะจะมาทุบห้องน้ำให้
ทุบอยู่ใส่ปู
ทุบทางในนะใส่เป็นโถไหม
เป็นโถไหมอ๋อเป็นโถไหม
เป็นโถไหมโถเก่ามันนั่งเหมือนสมัยแล้ว
ครับผมปูครับ
มันนั่งผัดผู้เฒ่ามันลุกบ่ได้เลย
อืมครับผม
มันลุกบ่ได้ต้องให้เขาในนั่ง
แล้วแล้วแฟนคลับทั้งช่องโอนมาให้ปูแค่บุญหลายบ่ปู
โถ เขาบ่หลายหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนี่ละ
หมื่นกว่าบาทสองหมื่นอ๋อก็ดีแล้วปูเนาะ
ปูก็เฮ็ดหลายหลายแนวเนาะเฮ็ดหลายแนว
ครับผมปูก็เฮ็ดซอยสางแล้วกันเนาะครับเนาะ
พอสั่งทั้ง
คนละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะปูเนาะคนละร้อยสองร้อยนะปูเนาะ
เออ เทปูนทั้งเทหนาประตูเนี่ยก็เทห้องน้ำ
ครับผมครับ
ห้องน้ำเวลา ฝนตกมันไหลเข้าข้างใน
ครับผมปู
ก็จะปูเทนะ
ครับผม
กับเทข้างนี้แน่ กับเทน้ำมันนี่แน่นะ
อืม นี่เด้อครับเด้อ
กับสั่ง
ธนาคารของปูเนาะเลขบัญชีปูครับผมนี่ ธนาคารธกสครับศูนย์สองศูนย์
อืม
หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หกเจ็ด
อืม
สาม เก้า หนึ่งครับผมธกส
ให้บุญให้ท่านนะบุญเนาะ
พระสนอง ทัศนิตนะครับเนาะ
พระสนองทัศนิต
นี่ครับผม
ให้บุญให้ท่านน้ำปูนะเด้อ
ครับผมปู
สร้างซอยปูใน สั่งว่าสั่งว่าอันมองมันเจริญ
แมนอยู่ปู
เนาะ
แมนครับผม
อันนี้มองบ่มีอย่างเนาะ
ครับผมปู
ของพ่อพระก็ฮอดแต่มองมาอยู่มันเนี่ย ทุกคนยากเนาะ
<laughs> ครับผมปู
หาพระอื่น
ปูอยู่คนเดียวนะปูเนาะ
เออ
ปูอยู่คนเดียวความครับผม
หาพระอื่นพระไปแห่งพระพัฒนาของเนาะปู
ครับผมปูครับ
มาก อ่า
นี่นี่ที่ปูเรียกว่านี่ว่านี่เต้
เออนี่ละงวดนี่ละ
อืมนี่เนาะ
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่งแต่ให้ปูให้เรียนสี่แปดแปดสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ๋อครับผมปูครับ
อันนั้น นั่นละแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะแบบนี้
ครับผม
มันเป็นได้เลย
แมนแมนปูครับผม
ปี เลขล่างก็เป็นได้เลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับผมปู
แล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นได้นะปีเนาะกับขานี่
ครับผมปูแมนแมน
ขามันคือเลขหนึ่งไหม
แมนปิงจับขาปิงกระแปดได้ปูเนาะ
นั่นน่ะ เออนั่นน่ะแปดกับปิงกับตัวหนึ่งกับเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ได้
จับ ปิงจับขา
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับผม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้แต่ว่า แต่ปูมันใจมันหาเจ็ดหาแปดนี่ละ
แมนแมนปูจับขานี่สี่ก็ได้เลขหาแปดปูนี่
อืมเออนั่นละ
ครับผมบนเนี่ยนี่นะปูเนาะ
ปูก็มั่นใจว่ามันจะเป็นหาแปดในปูนี่ละ
ครับผมปู
ให้ปูเต็งวงอีกสักก้อนคักๆก่อนเนาะ
อืมครับผมปู
อ่า
นี่เนาะครับเนาะเลขปูครับผมได้พาดเบื้องของน้ำครับผม
ปู ไปพาไปลงของน้ำไหม
นี่นะครับผมจะพาแฟนคลับเนาะครับเนาะ
เออน่ะเพิ่น
ไปเบื้องของน้ำครับผม
เพิ่นสิทุบข้างในน่ะ
ครับผมปู
ปูถึง
นี่ครับผมหลังคาแล้วแหละครับผมหลังคา
นั่นละ หลังคาจากไม้ไผ่ลำเดียวมันก็เป็นทีละเนาะ
ครับผมปู
แต่ก็ไม้ไผ่ลำเดียวก็แข็งเลยเนี่ย
โอ้ปู ของน้ำงามปูของน้ำ
เออ
งามเป็นบ่เนี่ยงามแล้ว
พวกพวก
ทาสีใหม่
สิ ซื้อสีมาตัดมันน่ะนะเห็นไหมข้างมากนี่
อ๋อครับผมปู
ซื้อสีมาตัดเป็นร่องอันนี้เป็นร่องตัวนี้นะนี่
ครับผม ครับผมปู
ซื้อสีมาตัดนี่ นี่อันนี้อันนี้
แล้วในห้องน้ำเนี่ยปู
ข้างหน้าปูกันเออ
เฮ็ดเฮ็ดหยังปูเนี่ยในห้องน้ำเฮ็ดหยังครับผม
ฮะ โอ้นี่มันรู้นี่มันรู้นี่มันเกาะกับ ชิบเน่นละใส่นี่ปูสิทุบไม้อันนี้
อ๋อ ทุบไหม
ทุบไม้ใส่โถส้วมนะใส่ชักโครกนะ
อ๋อ ครับผมปูครับ
ใส่ชักโครก นะแล้วก็อันนี้กระปูกระเบื้องเนาะ
อืม ครับผมปูครับ
ปูกระเบื้องขึ้นเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะมันก็ หลวงพ่อให้ซอยปูเฮ็ดบุญแน่อยู่เนาะ
ครับผมปูเนาะนี่ครับผมคนละยี่สิบบาทสามสิบบาท
นั่นล่ะ เออ
คนละร้อยนะครับผมเนาะ
คนละสิบคนละเศร้า
นี่ครับผม
โอ้นี่
นี่ครับมีเงินแฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะโอนมาหมื่นกว่าสองหมื่นปูก็ไม่เห็นมาสร้างครับผมในวัดในว่าเนาะครับเนาะ
ปู ปูก็สร้างเนาะ
ครับผมปูครับ
มาเอาไปให้อื่นเงินเอาไว้ในพุทธศาสนาเอา
อืมนี่ครับผม
สร้างไว้ เอ้ย
นี่ครับผมวัดปูเนาะครับผมเนาะ
ให้ไปสร้าง
เดี๋ยวถ่ายเบิ้งครับผมข้างหน้าเต็มๆนะครับเด้อ ถ่ายให้ดูนะครับผมเนาะนี่ครับผม
เออ
อืมนี่ครับ ปูท่าสีใหม่เหรอครับผมเนี่ย
มันจะเข้าเป็นเข้าไปเนาะ
แม่นอยู่ครับปูครับผม
นั่นล่ะ อันนั้นยังไม่แล้วดีให้
ครับผมปู
ให้เขาแล้วงานมืออื่นมือฮื้อก่อนเขายังสิลงมาให้ได้
อ๋อครับผมปูครับผมครับ
นั่นล่ะเพราะว่าเพื่อจะเอาเทศบาลมาสู่ส่วนแล้วก็จังสิต้องมันจังเงิน
อ๋อเฮ็ดงานนะปูเนาะ
เออจะให้ง่าย
ครับผม
นั่นล่ะอัน
คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผม
ซอยปูให้บุญให้ท่านเนาะ
สาธุนะครับเนาะสำหรับคนที่โอนเงินมาให้ปูทำบุญกับปูครับผมแล้วก็มาเฮ็ดมาสร้างครับผม
อืม
คลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะ
ปูไปเอาเงินไปใส่เนาะ เจ็ด